สวัสดีจ้า คลิปนี้แม่ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการ ถอดดุมล้อออกจากตัวรถกันนะคะ เพื่อที่เราจะไปเปลี่ยนน็อตค่ะ มารับชมกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ ช่างของเราก็จะต้องทำการถอด นี่ฝาครอบนะคะ ฝาครอบออกก่อน แล้วก็จะมี accessory ข้างในนะ มันจะมีอะไรไม่รู้เป็นพวงๆเนาะ ลืมถามช่าง แล้วก็จะมีสลักลูกปืนเนาะ ไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ ดูแบบไกลๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนการถอดก็จะยากนิดนึงนะคะ
เปล่ามา
เพราะว่ารถผ่านการใช้งานมานานค่ะ หยิบจับอะไรก็ลำบากพี่น้องเอ้ย มันเปราะไปหมด ต้องใช้ความ
อ๋อ
ระมัดระวังนะคะ ในการถอด
ออกมาเลย
นี่
อืมสั่งเขาคนนี้
ขั้นตอนนี้ก็จะช้านิดนึงนะคะ อยากให้ท่าน ผู้ชมได้รับชมโดยละเอียดนะคะ เผื่อบางคนอยากจะทำเองจ้า
มันขีบมาเลย
เราจะถอดสลักออก แต่ยังถอดไม่ได้นะคะ ไม่กล้าทำแรงออกแล้วออกแล้วสลักออกแล้ว
มาก็ว่าฝนตกเมื่อเดือนเที่ยงก็พากันมา เรียนตุนแล้ว สร้างสิเปียกฝนเนี่ย
ถอดทีละชิ้นนะคะ ถอดแล้วต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ ว่าอันไหนอยู่ตำแหน่งไหนเนาะแต่ช่างเขาทำประจำ
เคียงเลย
เขารู้จักอยู่ นี่เห็นไหม ถอดออกมาแล้วนะคะ
ตัวใด
แล้วเราก็จะมาทำการถอดน็อต ทั้งหมดกี่ตัวไม่รู้ไม่ได้นับเนาะ1 2 3 4 5 6 6ตัว เออ6ใช่ไหม1 2 3 4 5 6ใช้ค้อนเคาะนะคะ ให้ดุมล้อหลุดออกมาจากจานดิส นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ออกมาแล้วจ้า คลิปนี้แม่ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ ใครที่สนใจก็กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ได้นะคะ